สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot หกเก้า อีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาสุ่ม random ให้ทุกคนนะคะ มีหัวข้อที่ชื่อว่า ใครที่อยากติดต่อหาคุณมากที่สุดนะคะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่ออย่างเร่งด่วนนะคะ จากใครในเร็วๆนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ใครนะคะที่เขาอยากจะติดต่อหาคุณแบบเร่งด่วนที่สุดนะคะ ในเร็วๆนี้ ติดต่อมาด้วยเรื่องอันใดนะคะ ขอดูลักษณะตัวตนของเขาหน่อยนะคะ อยู่ๆก็มีพลังงานนะคะ มาในตอนนี้นะคะว่ามีคนที่อยากจะติดต่อหาคุณแบบเร่งด่วนมากๆนะคะ อืม เร่งด่วนจริงๆนะคะ มุทะลุนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เนี่ยแหละใจร้อนนะคะ ทำอะไรทำเร็วนะ คิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วบางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยจะรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะ อืม มุมกล้องก็จะแปลกๆอีก เหมือนเคยนะคะทุกคน เออ มีพลังงานหนักแน่นมากนะคะ ของใครคนหนึ่งนะที่เขาอยากจะติดต่อหาคุณแบบเร่งด่วน เขาเป็นใครอีกนะ ลักษณะตัวตนเขาคือกังวลใจ เออ คนคนนี้มีเรื่องเครียดนะคะ กังวลใจ สับสนวุ่นวายนะคะ คิดไม่ตกนะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องของเขาก็ได้นะคะโอ้ เจ้าสำราญนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่เจ้าสำราญนะคะ รักสนุกนะคะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ หรือคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คือนอกจากเป็นคนที่มุทะลุแล้วนะคะ หรือขี้ขี้กังวลใจ แล้วยังเป็นคนที่แบบเจ้าสำราญด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไรอะ ไม่ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้นะ ร่วมแรงร่วมใจ โอ้ สามเหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเออมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะนะที่ผ่านมานะคะ แล้วคนคนนี้นะอยากที่จะพูดคุยกับคุณมากๆเลย เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนชีวิต วางรากฐานชีวิตหรือการอาจจะเป็นการเดินทางก็ได้ เดินทางท่องเที่ยวหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งที่คนคนนี้นะคะ มีความแบบวิตกกังวล แล้วอยากจะติดต่อหาคุณแบบเร่งด่วนนะคะอ่ะใบนี้เอามา ยากไร้นะคะอ่ะห้าเหรียญห้าเหรียญ แต่ทำไม ถึงเกิดห้าเหรียญขึ้นอ่ะบางคนนะคะ คนคนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ การงานการเงินที่ติดขัดนะคะ เออเป็นไปได้ว่าคนที่อยากจะติดต่อหาคุณแบบเร่งด่วนเนี่ย อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเพื่อนสนิทของคุณที่มีการพูดคุยติดต่อกันอยู่นะคนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือสุขภาพ เอออาจจะมีการอยากที่จะหยิบยืมเงินคุณนะคะ อืม เราก็นึกว่าจะเรื่องอะไรนะ นะใครคนหนึ่งนะคะ อยากติดต่อหาคุณ แบบเร่งด่วน เหมือนเขามีเรื่องเดือดร้อนนะคะ ที่อยากจะให้คุณช่วยเขานะคะ อ่า คนคนนี้เป็นใครในชีวิตของคุณ แล้วเขาจะติดต่อมาอย่างไรขอ confirm หน่อย The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune โชคชะตา คนคนนี้คือโชคชะตาของคุณ โอ้ บางคนนี่เป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นคนที่คุณไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะ อาจจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงคนสนิทนะคะ คือ เหมือนคุณจะเลี่ยงเขาไม่ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ มีโชคชะตาร่วมกันกับคนคนนี้นะ นักกลยุทธ์ อืม บางคนก็ คุณอาจจะเป็นเจ้านายเขานะ คุณกับเขาอาจจะเคยมี คำปรึกษา นะ พูดคุยหารือกัน หรือคนคนนี้อาจจะมีโปรเจกต์ มีแผนการบางอย่างนะคะ ที่ อยากจะพูดคุยปรึกษากับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน เอ่อ ทำอะไรสักอย่างร่วมกันกับคุณก็เป็นได้นะคะ อืม อาจจะเป็นการร่วมมือนะคะ อันนี้แม่หมอจะเน้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะ ที่คนคนนี้นะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณ เรื่องงานที่เขาอยากที่จะ ได้ความชัดเจน หรืออยากจะได้ความมั่นคงนะคะ เหยื่อ อืม หรือคนคนนี้นะ เป็นไปได้ว่า อาจจะมีใครมาชวนเขาไปลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะถูกหลอกถูกโกงมานะคะ คือแม่หมอตีให้เป็นไปได้หลายหลายทางอยู่เหมือนกัน หนึ่งคือคนคนนี้เดือดร้อนนะคะ แล้ว อาจจะอยากขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ อาจจะถูกหลอกถูกโกงมาอะไรแบบนี้นะ และเขาก็อาจจะไม่มีใครแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อ ข้อที่สองนะคะ คือคนคนนี้อาจจะอยากมีการลงทุนนะคะ สร้าง ธุรกิจบางสิ่งบางอย่างร่วมกันกับคุณ นะคะ แต่เขาก็ยัง ไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เกี่ยวกับบางเรื่องนะคะ บางสถานการณ์หรือกับบางผู้คน อาจจะมีความหวาดกลัวว่า คือถ้าหากว่าคุณกับคนคนนี้มีการพูดคุยอยู่ตลอด พูดคุยกันอยู่ตลอด แล้วก็ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็กลัวว่าคุณจะถูกหลอกนะคะ อืม ถ้าเขาเป็นคนในครอบครัวของคุณนะ คนคนนี้กลัวว่าคุณจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ ไม่จริงจังนะ เจอคนไม่จริงใจอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ปรุงสูตร อืม ปรุงสูตรนะคะ เหมือนเขาต้องการ สูตร หรืออาจจะมีสูตรบางอย่างมาให้ก็ได้ คือมันมีอยู่สองอย่าง คือถ้าคนนี้ไม่มี สูตรสำเร็จตายตัวมาแล้วนะคะ คือคิดออกแล้ว คิดทางออกได้แล้ว ก็คือต้องการให้คุณช่วย คิดนะคะ ช่วยคิด หาทางออก เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้น โอ้ สุขสบายนะคะ สุขสบาย เออ อาจจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ ใส่ accessory นะ รักเด็กนะคะ อืม Queen of Pentacles เนี่ยแม่หมอรู้สึกว่า เป็นไปได้ในกรณีที่คนคนนี้จะเป็นญาติของคุณ เขาอาจจะไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างนะคะ มาหรือไปได้ยินข่าวบางอย่างมาแล้วก็ เป็นห่วงคุณนะคะ ถ้าในกรณีที่คนคนนี้เป็นญาติของคุณนะคะ เป็นพี่น้องพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะ เขาก็กลัวว่าคุณจะถูกหลอกถูกโกง เจอคนไม่จริงใจนะคะ อืม แล้วก็ถ้าหากว่า เป็นในกรณีที่ คนอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ย ก็คือคนคนนี้ ก็นั่นแหละ อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณจริงๆนะคะ อืม เพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วอะนะ อืม เดี๋ยวแม่หมอขอดู จุดประสงค์ของเขานะคะที่ติดต่อมาหาคุณน่ะคืออะไรแบบ confirm ดีกว่านะคะ เพราะว่าพลังงาน random มันมันรวมเยอะมากเลยในคลิปนี้ เป็นในเรื่องของการลงทุน การกังวลกลัวถูกหลอกถูกโกง หรือบางคนก็อาจจะถูกโกงมาแล้ว แต่ที่แน่ๆนะคะ ขอให้พลังงานที่เด่นชัดนะออกมาเลยว่า เป็นในเรื่องใดนะที่คนคนนี้ติดต่อมาหาคุณ ครรลองคองธรรมความถูกต้องเห็นไหม อ๋อไพ่ The Hierophant นะคะ มันมี มันมีความถูกต้องบางอย่างอยู่ที่อ๋อเป็นเรื่องดีนะ แม่หมอรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีมากกว่าร้ายนะคะ โอเค คุณสบายใจได้ <laughs> นะ คือต่อให้คนคนนี้นะจะติดต่อมาหาคุณ จะเป็นในเรื่องของการที่อยากให้คุณช่วยเหลือเขา หรือเป็นห่วงคุณก็ตาม แต่เจตนาของคนนี้ก็คือไม่ได้จะเป็นไปในทิศทางที่ คิดร้ายหรือทำร้ายคุณนะคะไพ่ The Hierophant มาบอกนะ อาจจะเป็นการแค่เดือดร้อนจริงๆนะ หรือเป็นห่วงจริงๆ แล้วก็อยากให้คุณรู้ เรื่องใดอีกคะ ความถูกต้องอย่างแน่นอน โอ้ สัมพันธ์พิเศษ อ่า บางคนนะคะ ในเรื่องของความรัก แม่หมอให้ในเรื่องของความรักเนี่ยส่วนน้อยนะ หรืออาจจะเป็นญาติของคุณ ญาติห่างๆของคุณ ที่อาจจะมีข่าวดีด้วยก็ได้นะ คือข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน งานเฉลิมฉลองนะคะ งานเลี้ยง อยากจะบอกให้คุณรู้หรือส่งข่าวให้คุณรู้ด้วยก็ได้ คือ คือคนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ในกรณีที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณก็ คุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะเคยมีการช่วยเหลือกันไปแล้วแหละนะ ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งอะแล้วตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีความประสบความสำเร็จหรือสุขสบายหรือสักเซสในชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วเขาอาจจะกำลังมีข่าวดีนะคะ กำลังจะลงเอยแต่งงาน นะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าเป็นเพื่อนนะ เป็นเพื่อนสนิทหรือ คนในครอบครัวที่คุณกับเขาแบบมีความสนิทสนมกันมากนะ คนคนนี้นะคะ เนี่ยมันเขาจะมีข่าวดีบางอย่างมาบอกคุณด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ในกรณีที่ เอ่อมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณกับเขา อาจจะเคยมีการช่วยเหลือกันไปแล้ว ในยามที่ทุกข์ยากลำบากนะคะ เดือดร้อน เคยผ่านจุดนั้น โมเมนต์นั้นกันมาแล้ว คนคนนี้ก็อยากจะ บอกข่าวดีให้คุณได้รู้ว่าชีวิตของเขาตอนนี้กำลังจะ ลงเอยนะคะ เป็นไปได้ดีแล้วนะ เออ อันนี้แม่หมอขอตีให้เป็นในเคสที่ คุณกับคนคนนี้ รู้จักกันมานาน และเขาอาจจะเคยถูกหลอกถูกโกง หรือเจอคนไม่ดีมาต่างๆนานา แล้วคุณได้มีการไปช่วยเหลือเขานะคะ อืม เคสเนี้ย ที่เขาอยากจะขอบคุณคุณนะคะ มีเรื่องน่ายินดีนะ อืม เนี่ยกล้าหาญนะคะ กล้าหาญ บางคนเคยต่อสู้ฝ่าฟันเนี่ยมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ โอ้ เป็นเรื่องดีนะคะ แม่หมอตีสรุปให้ละนะ ฟื้นฟู อืม คนคนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ ได้รับการเยียวยาฟื้นฟูแล้วนะ บางคนอาจจะเป็นอาการป่วยของคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ที่คุณอาจจะได้รับข่าวดีว่า เออ บุคคลคนนี้นะคะ หายดีแล้วเนี่ย อุ้ย เติมเต็ม อุ้ย ไพ่ดีนะคะ แม่หมอขยายออกมาให้แล้วนะ สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ย ส่วนมากนะ จะเป็นข่าวดีซะมากกว่านะคะ เออ แม่หมอจะตีให้ว่าเป็นข่าวดีซะมากกว่าที่คุณจะได้รับจากคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะ เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิท หรือก่อนหน้านี้นะคะ ใครก็ตามที่เคยมาให้คุณช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องของการ การเงิน การงาน นะ คนคนนี้เหมือนเขา หาทางออกเจอแล้วนะ เขาดีขึ้นแล้ว เหมือนเขาได้รับการเติมเต็มแล้วเห็นไหม ชีวิตของเขาตอนนี้แบบมีความสุขแล้ว แล้วเขาก็คิดถึงคุณ แล้วก็อยากจะ บอกคุณนั่นเองนะคะ ว่า เขาอยู่ได้แล้วนะนะคะ สิ่งที่คนคนนี้จะติดต่อมาหาคุณก็คือเขาโอเคแล้วนะ ชีวิตของเขาโอเคแล้วนะ เขาอยากขอบคุณคุณมากๆนะ ที่ เคยช่วยเหลือเขาในยามที่ยากลำบาก เออ เนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีใครเลยที่แบบว่ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ไม่มีเลยคนที่แบบคุณคุยมาก่อนหน้านี้แล้ว เอ่อ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็อาจจะเป็นในกรณีส่วนน้อยได้ที่ว่า อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนนะคะ มาให้คุณช่วย แต่คนคนนี้รับรองว่า ต่อไปในอนาคต คุณช่วยเขาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวัง เพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ใช่คนที่จะลืมบุญคุณของใครนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เขาติดต่อมาคุณสามารถช่วยได้ก็ช่วยได้เลยนะคะ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วการ วิเคราะห์ของคุณให้ดีด้วยนะคะ การที่จะช่วยใครสักคนหนึ่งคุณต้องดูดีๆด้วยนะคะ เออ เอามาเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ขังให้นะคะว่า ไพ่ขังนะอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้แรนดอมนี้นะคะ อ่าการเก็บออมนะคะ ตอนนี้ให้คุณเก็บออม นะ เงินสิ่งที่ไม่จำเป็นก็อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปเรียกว่าอะไรใช้จ่ายหรือลงทุนอะไรสุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเก็บได้เก็บไว้ก่อนนะคะ หรือไม่ก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะ เงินออมเงินลงทุนใช้จ่ายอะไรอย่างงี้นะ ดื้อรั้นนะคะ อืม ดื้อรั้นอย่าดื้อนะคะ <laughs> ไพ่ขังบอกว่าอย่าดื้อให้ฟังคำเตือนตรงนี้เอาไว้ในเรื่องของการเก็บออม เออ ใครบางคนอาจจะแบบว่าใช้ชีวิตแบบสุขสำราญมากเกินไปนะคะ และคุณอาจจะดูเป็นคนดื้อ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณนะคะ อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณเก็บออมเอาไว้นะ บางทีอาจจะมีเรื่องราวที่จำเป็นนะ เกี่ยวกับคุณในอนาคต อันใกล้นี้ต้องใช้ก็ได้นะคะ อืม อย่าเพิ่งไปแบบว่า ดื้อรั้นตามใจตัวเองมากเกินไปนะ อ่า ของมีค่าเห็นไหม เออ บางคนถ้าหากว่าเป็นในกรณีที่คนรักคบกันมานานเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีลงเอยแต่งงานนะคะ ถูกขอแต่งงานได้นะ แหวนมั่นนะคะ อืม คุณอาจจะได้รับของมีค่าจากคนคนนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่ก่อนหน้านั้นนะ คุณไปช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง ที่เขาแบบสมควรที่จะช่วยเหลือนะคะ เออ เป็นคนดีคนนึงแหละ แต่ว่าเขาก็เดือดร้อนจริงๆนะ เหมือนคนคนนี้อาจจะมีของขวัญบางอย่างมาตอบแทนคุณนะคะ อ่า พรหมลิขิต อ่า นี่ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับเนื้อคู่ด้วยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่นะคะ คู่พรหมลิขิต คนที่มั่นหมายกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ หรือถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้มีการลงเอยลงตัวนะคะ ไปอยู่ด้วยกันกับคู่ของคุณด้วยนะ ถ้าใครที่มีระยะทางระยะห่าง ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่คุณจะได้แบบมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือการลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน หรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะแม่มาขออีกสักสี่ใบนะคะ สิ่งที่ไพ่ขังอยากจะบอกคุณคืออะไรอีกคะ อืม ไขว่คว้าเนี่ย สิ่งที่คุณภาคเพียรพยายามไขว่คว้า คุณจะได้นะคะ คุณจะได้ ให้ตั้งใจนะ ตั้งใจทำต่อไปนะคะ สิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วก็ทำต่อไป เออ เนี่ย ผลประโยชน์เห็นไหม บางคนอาจจะได้มีในเรื่องของการร่วมทุนร่วมหุ้นธุรกิจร่วมกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เออ ต่อให้ไม่ใช่ธุรกิจก็อาจจะเป็นชีวิตก็ได้นะคะ ร่วมชีวิตอะไรอย่างงี้แต่งงาน โอ้โห อัตคัด อดทนนะคะ ถ้าใครที่ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ที่อาจจะมีปัญหานะคะ แล้วทำให้คนคนนี้ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ อ้าวรวย เฮ้ย ไพ่ดูย้อนแย้งอยู่เหมือนกันนะ คือเหมือนจะบอกว่า ถ้าใครนะที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนจะจะเป็นถ้าเป็นตัวคุณเองนะกลับกันตัวคุณเองที่อาจจะไปแบบ ขอคำปรึกษานะ ขอให้ใครช่วยคุณอยู่ก่อนหน้า มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ รับการตอบรับหรือได้รับการช่วยเหลือนะคะจากคนคนนี้นะเหมือนเขาจะช่วยเหลือคุณ และอาจจะเป็นไปได้นะบางคนก็อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่รักเสมอไปนะถ้าใครที่แบบมีคู่ลงเอยลงตัวกันอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ก็จะมาเป็นคู่เรียกว่าคู่ธุรกิจอะนะคะแบบ partner ที่สร้างหรือทำอะไรร่วมกันแล้วมันจะไปได้ดีจะไปแบบได้ดีเลยรวยเลยคนคนนี้จะพาคุณรวยนะคนคนนี้จะ มาช่วยส่งเสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้น สนับสนุนคุณให้ดีขึ้น นะคะเออแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นคนโสดหรือ มีคนคุยก่อนหน้าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงเอยลงตัวเนี่ย คุณกับคนคนนี้จะมีเกณฑ์ได้ร่วมชีวิตด้วยกันนะลงทุนทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกันแล้วต่อไปนะคะจะลงเอยลงตัวนะคะ จบผ่านช่วงเวลาที่เสแสร้งแกล้งทำหรือระหวาดระแวงกันแล้วนะจบไปแล้วนะคะช่วงเวลานั้นนะ อืม แม่หมอรู้สึกว่านะคะคลิปนี้นะคนที่อยากจะ ติดต่อสื่อสารหาคุณแบบเร่งด่วน นะหนึ่งคือคนที่ เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณสองคือคนที่ เป็นห่วงคุณ และก็สามนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณไปขอความช่วยเหลือจากเขานั่นแหละ เหมือนเขามีข่าวดีนะมี ข่าวดีบางอย่างที่อยากจะ ให้คุณได้รู้นะมันเป็นเรื่องดีนะคะแม่หมอรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีนะ อ่าถ้าใครที่เป็นในฝ่ายช่วยนะช่วยได้คุณช่วยเขาได้คุณไม่ได้เหลือบากกว่าแรงที่จะช่วยคนคนนี้และเขาก็เป็นคนที่ดีสมควรที่จะช่วยคุณก็ช่วยเขาได้นะคะเพราะว่าคนคนนี้สักวันหนึ่งเหมือนเขาจะมีสิ่งที่จะมาตอบแทนนะคืนให้คุณเป็นคนที่สมควรจะช่วยนะดูจากไพ่แล้วนะคะแต่ถ้าใครที่คุณไปขอความช่วยเหลือมานะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณกับคนคนนี้นะอาจจะได้มีการ แลกเปลี่ยนนะ เอ่อหรือลงทุนร่วมกันในบางอย่าง นะคะให้คุณ เชื่อได้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีนะสุดท้ายแล้วมันจะดี อืม แล้วก็ในกรณีที่คนที่เป็นห่วงคุณอาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตรงตัวนะคะเขาก็เป็นห่วงคุณนั่นแหละ เออถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ติดต่อพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะก็ให้ติดต่อไปหาเขาหรือไม่นานคนคนนี้ก็จะติดต่อมาหาคุณก็ได้ นะคะ ภายใน สาม สาม สี่ ชั่วโมงนะคะ หรือ สาม สี่ วันเนี้ย คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ